3 นะคะเราก็มีหนังสือชุดนี้เลยค่ะพงศาวดารจีนสามก๊กฉบับสมบูรณ์พร้อมคำวิจารณ์
นะครับอันที่ 15,000เพราะ 15,000นี่กระทบกับคนทั้งหมด นะครับและเป็นผลประโยชน์และเป็นนโยบายที่พึงได้รับ
ชุดนี้มี 4 เล่มเลยนะคะ ทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย
ถูกไหมครับ ที่พึงได้รับ 15,000 นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง 15,000 นี่คิดว่าเรื่องนี้นี่ก็คงจะไม่น่าพลาด
ได้นำมามอบกับผู้ชมโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่
ถูกครับเรื่องที่สองเรื่องสวัสดิการ
ชอบอ่านแนวไหนยังไงโทรศัพท์เข้ามานะคะ 0842334460 นะคะ
พี่พยายามชี้ ให้เห็นนะครับว่าของพวกเรานั้นมันมีความสุ่มเสี่ยงมาก
เรามีมามอบให้เลยเรียกว่าเอาใจสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็หนังสือเหล่านี้รวมทั้งหนังสืออื่นๆมากมายช่วงนี้เนี่ยนะคะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าที่ธุรการที่เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างโรงเรียน 2-3 โรง
ไปชมกันได้เลยค่ะในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่
แต่ถ้าเกิดข้อมาตรฐานว่า ข้าราชการคือลูกจ้างของรัฐคือเจ้าที่ของรัฐนี่เราก็ไม่ติด
41 นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 มีนาคมคือศุกร์นี้แล้วจนถึงวันที่ 8 เมษายนที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
นะครับและแต่การตีความว่าเราเป็นหรือไม่เป็นแต่เป็นนี่ก็คือจ้างจากเงินงบประมาณ
เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์
ถูกไหมครับแต่ก็ตามด้วยข้อเท็จจริงเราควรจะติดอยู่ถ้าไม่ติดก็ต้องทำให้ติดเป็นกรณีพิเศษ
facebook/bookthai.com นะคะก็จะได้ทราบว่าหนังสือเล่มไหนชุดไหนอยู่ตรงไหนอยากจะไปพบปะนักเขียนคนไหนเนี่ยนะคะ
นะครับในเรื่องที่สองก็ คิดว่า น่า
เข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนค่ะได้ไปแล้วไม่เสียเที่ยวนะคะหนอนหนังสือนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ
จะได้ แต่พอเรื่องที่สามนี่มันเป็นเรื่องยาว นะครับที่กระทบกับภาพรวมทั้งหมดก็คือเรื่องของ
น่าอ่านมากเลยนะคะ
พนักงานราชการ
ขอบคุณมากนะคะแต่ว่าที่รู้ว่ามาจากพี่ใดนะคะ
ซึ่งมีคปรคุม ปัจจุบัน แต่พอ
เช้านี้นะครับที่มาของดอกไม้ช่อนี้แล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับ
พูดปั๊บเนี่ยเห็นทัน ทีเลยเขากังวลว่าถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ลูกจ้างอีกเยอะแยะนี่มันจะสวมรอยเข้ามา
คุณแจ้และ
เพราะฉะนั้นพี่พยายามพูดให้เห็นว่ามีความแตกต่างนะ
ห่างหายไป 4 ปี
แต่ของเรา 10,000 กว่าคนนี่ที่มาที่ไปมันชัดเจนนะแต่เปรียบเทียบกับลูกจ้างคนอื่นไม่ได้นะจะกังวลเรื่องอื่นไม่ได้นะพยายามที่จะ
ดูการ์ดนี้หน่อยนะครับ ครับ พี่แจ้เขียนว่าก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตทุกครั้งนะครับ
กรอบ ให้เขาเห็น นะครับเขาก็ยอมรับระดับหนึ่ง
ก็จะได้รับกำลังใจ
นะวันนี้เขา
ได้รับความรักจาก
ก็เห็นนะครับเขาก็เห็น
น้องแหม่ม
เพราะฉะนั้นขั้นต่อไปนี่ทั้ง3เรื่อง
แล้วก็พี่ยอด ยิ่งนานยิ่งรักกันนะพี่แจ้
ทางคณะกรรมาธิการนี่เราก็จะนำประเด็นทั้ง 3 ประเด็นตั้งแต่
หวานมากเลยตอนนี้พี่แจ้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
15,000เบี้ยเสี่ยงภัย
ส
นะครับ
วัสดีครับคุณแหม่มครับสวัสดีครับ
การ ยกสถานะ
ครับ
นะครับจากลูกจ้าง
ขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่แจ้สำหรับดอกไม้แล้วก็การ์ดคำพูดหวานๆนะคะ
ชั่วคราวมาเป็นพนักงานราชการ เราจะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
อ๋อพูดจากหัวใจ
นะครับ
พี่แจ้รู้สึกยังไงครับพอ
แล้วก็อาจจะให้สำเนาเราได้
iWave โทรไปปุ๊บบอกว่าพี่แจ้แหมนาน
ขอสำเนาได้ นะครับ แต่ว่า
ขึ้นคอนเสิร์ตทาง iWave
หนังสืออาจจะพิถีพิถันหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องมีเหตุผลประกอบที่ค่อนข้างจะ
โทรไปแล้วพี่แจ้ตอบว่ายังไง
มันอยู่ที่จังหวะแหละครับมันคลิกกันพอดีเพราะว่าพี่แจ้เป็นคนที่แบบ
ชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นรูปธรรม พอสมควร นะครับคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในสัปดาห์หน้าเราสนองได้
ถ้านึกอยากขึ้นก็ทันทีเลยแต่ถ้า
นะครับจะสนองได้ทั้ง3 ส่วนแต่ส่วนที่ 2 ก็คือเรามอบหมายให้
รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมหรือว่ายังคิดว่ายังไม่น่าที่จะ
หน่วยงานต้นสังกัดของเรา
ไปหาแฟนๆอะไรอย่างนี้ก็จะไม่อะครับรู้สึกว่าเป็นไปได้เลยครับ
ไม่ใช่ต้นสังกัดหน่วยงานที่ดูแลเรานะคือสพท.
ครับผม
ค่ะค่ะ
ได้ทำเรื่อง
สวัสดีเลยกับแฟนเลยนะ
อันที่หนึ่งเรื่อง 15,000นี่คือติดตาม
ค่ะ
เพราะเรื่อง15,000นี่เขาทำไปแล้วถูกไหมครับให้ติดตาม
อยากจะทักทายแฟนๆค่ะ
เรื่องที่ 2กับเรื่องที่ 3นั้นให้ตั้งเรื่องขึ้นมาใหม่
ค่ะ คอนเสิร์ตพี่แจ้นี่จะมีขึ้นรอบเดียวเท่านั้นในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะคะ
นะครับเรื่องหารือ นะครับเรื่อง
ครับต้องดูความหลังด้วย
เบี้ยเสี่ยงภัยกับกระทรวงธุรการการที่
กำลังพอดีมันมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะมันก็
2 การเปลี่ยนสถานภาพ ให้เป็นเรื่องหารือซึ่งขณะนี้สพท.
ไม่ต้องเหลือถ้า
รับปากแล้ว
หลายๆรอบมันก็เหมือนกับว่าเรากักเราเก็บ
นะครับแต่ไงก็ตาม ทางคณะกรรมการการศึกษานี่เราจะ
อะไรไว้เผื่อ
ทำต้นเรื่องไปตั้ง3เรื่องนะครับให้เขาพิจารณาแล้วก็จะตอบมานะครับแล้วก็ในส่วนที่3พรุ่งนี้
และพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะที่เรียกว่าใครสนใจจะไปชมคอนเสิร์ตพี่แจ้แฟนพี่แจ้ซื้อบัตรได้เลยใช่ไหมคะ
พี่จะหารือ นะครับ หารือสภา นะครับต่อประเด็น3 ประเด็นเรื่องนี้ทั้ง 3 ประเด็น นะครับ
เช้าด้วยนะ
ก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้น นะครับและพวกเราต้องติดยึดเลยนะเพราะพวกนี้นี่ กัดไม่ปล่อยนะถ้าปล่อยเมื่อไหร่ก็หลุดมือนะ โอ้ยขนาดรับปากแล้วยังไม่ได้เห็นไหมเป็นปีแล้วรับปากยังไม่ได้เพราะในติดตามมันต้องขู่ด้วยต้องพูดต้อง
เขาถ่ายทอด
ออกสื่อต้องทำให้เห็นว่าเรา
ไทย
เอาจริงนะเรื่องนี้ นะครับคุณต้องรีบ
87.5 ฟังเลยเนี่ยวิทยุ 87.5
ดำเนินการ นะครับ
วิทยุสภาก็เปิด น้องๆก็จะฟังตรงนี้นะ 87.5 อยากฟังวิทยุ
โอเคได้แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยหารือมากน้อยแค่ไหนพรุ่งนี้เพราะว่าเป็นวาระที่มีความสำคัญ นะแต่ไม่เป็นไรเพราะพี่จะทำกระทู้ด้วย
ถ้ามานี่ก็มาฟัง
แต่กระทู้คงจะได้ตอบสมัยหน้าเพราะนี้มันจะเป็นสมัยแล้ว จะทำกระทู้เรื่องนี้ด้วยและจะหารือ นะครับและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราฝากสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไปหารือในพรรคเขา เพราะเรื่องนี้มันเรื่องสายของพรรคนะมันเป็นนโยบายของพรรคนะแล้วคุณไม่ทำอ่ะคุณหมดหน้าหมดความน่าเชื่อถือหน้าหมดไปอ่ะ ถูกไหม แล้วไม่เริ่มต้นจากภาครัฐและคุณจะให้เอกชนเริ่มต้นได้ยังไงอ่ะคุณยังไม่ทำเลยเพื่อนทำอ่ะถูกไหมรัฐยังไม่ดำเนินการแต่คุณให้เอกชนดำเนินการได้ที่ไหนอ่ะรัฐต้องเป็นต้นแบบ ในเรื่องนโยบายอ่ะ มันไม่ได้หรอกนะครับและของเราได้เปรียบเพราะเราจ้างวุฒิปริญญาตรี เราไม่ได้จ้างวุฒิปโทและคุณจบปริญญาตรีมาเรียกร้องไม่ใช่ ถูกไหมและกระบวนได้มาของเราเนี่ยมันธรรมาภิบาล นะครับได้มาด้วยการสอบ นะครับ แล้วก็พี่มีความเชื่อมั่นว่า ไอ้ที่มาเด็กฝากเด็กอะไรนี่มันแทบไม่มีอ่ะอาจจะมีแต่น้อยมากอ่ะ
ใครจะไปเป็นไอที
นะครับส่วนใหญ่ได้มาด้วยกระบวนการในการ
ไอทีครึ่งเดือน
สรรหาคัดสรร
ทำ วันที่4 โลใครจะไปมันไม่อยากไปหรอก
โอเคนะ ขอให้โชคดีนะครับผมครับ
รายการ